มาค่ะ เดี๋ยววันนี้เอจะพาเปลี่ยนบรรยากาศในการดื่มกาแฟนะคะ แต่วันนี้ไม่ใช่แค่เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้จะมาลองวิธีการชงกาแฟแบบใหม่ด้วย ได้เซตนี้มาค่ะ แบบว่าพร้อมชงเลยนะคะ ทั้งเมล็ดกาแฟทั้งอุปกรณ์ชง นี่เลยค่ะหม้อ Moka Pot ค่ะ เซตนี้คือแบบว่าใครชงกาแฟไม่เป็น หรือกลัวว่าอุปกรณ์จะไม่พร้อมนะคะ สั่งเป็นเซตนี้ได้เลยเพราะนอกจากหม้อ Moka Pot สวยๆแล้วนะคะ เขาจะมาพร้อมเตาค่ะ ช้อนสำหรับการตักกาแฟ แล้วก็กระดาษสำหรับกรองกาแฟด้วยนะคะ รวมทั้งกาแฟบดหอมๆตัวนี้ด้วยค่ะ คือใครอยากทำมุมโฮมคาเฟ่ที่บ้านนะคะ ได้ชุดนี้ก็พร้อมสำหรับทำมุมเครื่องดื่มอร่อยๆแล้ว ที่สำคัญทางร้านนะคะ เขามีช่องทางให้เข้าไปดูวิธีการชงค่ะ เป็นรูปแบบวิดีโอนะคะ ที่เราดูแล้วสามารถทำตามได้เลยค่ะ ที่สำคัญเขายังมีสูตรเครื่องดื่มอร่อยๆให้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยากทำร้านกาแฟแบบ slow bar นะคะ ถึงจะไม่เคยชงกาแฟด้วย Moka Pot มาก่อน ถ้าซื้อเซตนี้ไปแล้วเข้าไปดูวิธีทำนะคะ สามารถเปิดมุมกาแฟเล็กๆได้เลยค่ะ แต่เอว่านะคะ ช่วงนี้จะเข้าหน้าหนาวแล้ว การชงกาแฟด้วยหม้อ Moka Pot มันน่าจะได้บรรยากาศดีค่ะ ต้มกาแฟด้วยหม้อ Moka Pot รับลมเย็นๆในวันที่อากาศหนาวๆ มันน่าจะดีต่อใจมากๆเลยค่ะ นี่เลยค่ะกาแฟแก้วแรกของเอที่ชงด้วยหม้อ Moka Pot เมนูหน้าอยากให้เอลองชงกาแฟอะไร เมนทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ส่วนเซต Moka Pot แบบในคลิปนะคะ เอใส่พิกัดไว้ที่ตะกร้าเหลืองใต้คลิปนี้แล้วนะ หรือถ้าสนใจถามข้อมูลเพิ่มเติม การชงกาแฟด้วยหม้อ Moka Pot ทักไปสอบถามได้ที่ช่อง Loop Coffee ซึ่งเอแท็กช่องไว้ด้านล่างนี้แล้วนะคะ